เฮ้ยพอมาตรงนี้ คือบาดเสียวมาก
ยิ้มไม่เล่น
ตาอย่างเดียวอย่างนี้นะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ที่จีนอยู่กวางโจวนะคะ คลิปนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวสวนสนุก Chimelong Paradise ค่ะ ที่นี่นะกว้างขวางมากมีทั้งสวนน้ำสวนสนุกมีแสดงโชว์อะไรเยอะแยะเลย คลิปก่อนหน้านี้พาหนูยิ้มหนูแย้มไปดูโชว์ละครสัตว์คลิปนี้พามาเล่นเครื่องเล่นนะคะ ตรงนี้นะทุกคนนี่คือแผนที่ กว้างใหญ่ไพศาลอย่างกับ ดิสนีย์แลนด์เลยหนูยิ้มหยิบได้เลยค่ะหยิบแผนที่ตรงนี้แล้วต้องกลางให้แม่ปุ๋ยดูหน่อยนี่ไงเห็นไหมมีเยอะมากเลยดู โอ้โห นี่ไงสวนน้ำ อันนี้คือสวนสนุก
เราไม่เล่นสวนน้ำ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ไงมีสวนสัตว์ด้วยนะมีโชว์มีอะไรด้วยมีพาเลทมีของกินอะไรเยอะแยะเลยป่ะตอนเนี้ยเราอยู่จุดไหนเด็กๆรู้ไหม ทางเข้าตรงนี้อันนี้คือ
เราเดินเข้ามา
นี่ไง เราน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้
มันจะมีเป็นโซน ถ้าเป็นสีเนี่ยม่วงม่วงวงกลม family อย่างเงี้ย มันก็เล่นได้สมมุติว่านี่นะสามสีส้มนะ ก็เนี่ยไงสามส้ม เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นได้ อะไรอย่างงี้
โอเคป้า อุ้ยอยากให้ทุกคนเห็นตรงนี้จังเลย ฮะ โอ้ นู่นนู่นอยู่ตรงนี้นะ กำลังจะขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็จะตกลงมายิ้มแย้ม อ้าวหาย เฮ้ยโผล่มาตรงนี้ โอ้ย โอ้โห มีน้ำพุ่งอย่างนี้เลยนะ ไม่เล่นแน่นอนยิ้มแย้มบอก ป่ะเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นที่เราอยากเล่นเล่นได้ <laughs> ยิ้มแย้มแบบว่านั้นน่าเล่นไปดูเราจะไปเข้าแถวตรงไหนคะ ตรงนู้นหรือเปล่าแม่ปุ๋ยเห็นอยู่ไปเร็วนี่ Young Star Coaster ค่ะ
Let's go.
มีส่วนสูงด้วยนะก็ต้องดูก่อนนะคะว่าคนที่จะเล่นอ่ะส่วนสูงเท่าไหร่ยังไงเขาก็จะจำกัดอันนี้เล่นได้ เราต่อแถวนะคะขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็จะนั่งเป็น หนึ่งคนหรือสองคนนั่งไปแล้วก็เบี่ยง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  นี่ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยหนูยิ้มจะนั่งกับแม่ปุ๋ยนะคะพ่อบอมนั่งกับหนูแย้มค่ะ เฮ้ย เราไปแล้วนะคะตอนนี้ ยิ้ม ไปแล้วกำลังจะไปนะคะ เฮ้ยกำลังจะขึ้นค่ะทุกคนเอาแล้วนะ
กลับมานี่กัน อยู่สองรอบเลยแต่สนุกมาก
คือบาดเสียวมากมันมีจังหวะที่เราแบบลงบือคือใจมันหายลอยบือเลยบาดเสียวนิดนึงค่ะเด็กเล็กๆเล่นไม่ค่อยได้นะคะตรงเนี้ยนี่นะคะเราพักทานข้าวเสร็จต่อไปเราจะไปจุดตรงไหนต่อคะเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่ตรงไหนพอคร่าวๆก่อนตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะ
เราอยู่ตรง น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ศูนย์อาหาร
แล้วเราจะเดินไปข้างหลังนี้ไปเล่น
โอ้โหเดินไปข้างหลังเลยคะโซนนี้จะเป็นโซนเด็กๆไปกัน
Let's go!
มายังพี่ขึ้นหรือยัง ตรงเนี้ย หนูยิ้มหนูแย้มอยากขึ้นนะคะมีเสื้อกันฝนด้วยนะ
ว้าว
โอ้ ใช่เปียกจริงป้า
มันชนแล้วก็มันตกลงมา
แย้มถ้าอยากเล่นมาเล่นสุดท้ายเลย
โอเค
ป่ะนี่เป็นอะไรอ่ะแตงโมแตงโม สองฝั่งเลย มีร้านขายของ มีจุดให้ถ่ายรูปมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ ยิ้มดูรถ ก็น่ารักดีนะหมุนขึ้นหมุนลงอ่ะมันเวียงเวียงอ่ะ มีเอียงด้วยนะ
เราต้องสู้ต่อ
ป่ะ แม่ปุ๋ยจะไปกับหนูแย้หนูยิ้มนะคะ หนูแย้มเขาเพลีย นู่นน่ะเจ็บคอไม่สบายเลยนะคะอยู่กับพ่อบอมตรงนู้น โอ้ยพี่กำลังขึ้นเลยยิ้ม
อยากเห็นตอนเขาลงอ่ะ
แน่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 ยิ้ม โอ้ยบาดเสียวแทน ตายค่ะ
ยิ้มไม่เล่นเลยเหรอ
ตายอย่างเดียวอย่างนี้นะ เราเล่นอันนี้มายิ้ม
ขอดูก่อนเป็นยังไง
โอเค นี่เป็นอย่างนี้นะ
น่าเล่นอ่ะ
น่าเล่นอยู่นะยิ้ม
น่าเล่นนะ
น่าเล่นอยู่นะหูยิ้ม เอามายิ้มไปดูคิวกันปะ
ขอดูก่อนว่าคนต่อแถว
ไปดูคนต่อแถวกัน
打开用力往上
คนเยอะอยู่นะคะเนี่ย
双手用力把腰杆推起来。好，腰不当前的工作人员解开，请到这上面上两边。
เล่นไม่เล่น เอา
ไอ้ก็อยากเล่นแต่ว่ามันดูน่ากลัว
นานอยู่นะ
อยากเล่นบอลลูนเนี่ย
ไหนอะบอลลูนไหนลูก
เนี่ยอยากเล่นอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เราต้องเดินล้อไปอ่ะ
เหรอ เราใกล้ถึงแล้วนะคะนี่เลย
ต่อนานนาน คนต่อ
เป็นครึ่งชั่วโมงนู่นแหละเดี๋ยวเราดูนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ไปรอบนี้หรือเปล่านะคะ ไป
จะได้ไหม
เตรียมตัว ไปเลือกที่นั่งเลยใครมีกระเป๋าสะพายนะคะ นี่เราเอาวางตรงนี้ก่อนเอาสิ ถึงไหม โอเคนะ
โอเค
ตอนนี้นะคะพี่เขาให้แม่ปุ๋ยแยกกับหนูยิ้มน้ำหนักมันอาจจะเยอะเกินไปนะคะหนูยิ้มอยู่ข้างหลังนู่นยิ้มบาย เอาแล้วไปแล้วนะคะโอ้ ขึ้นสูงเลย เราจะต้องปั่นนะเราถึงจะอยู่สูงค่ะทุกคน เราจะต้องปั่น โอ้ดูบรรยากาศ แม่ปุ๋ยอยู่ข้างบนตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยเท้าก็ปั่นค่ะ เราต้องปั่นไม่งั้นเราจะอยู่ข้างล่าง โอ้ยลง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 ขึ้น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  แล้วก็นี่ลงลงนะลงนะปั่นขึ้นอีก ให้ลงแล้วนะ ว้าหมดเวลาแล้ว แป๊บเดียวค่ะต่อแถวครึ่งชั่วโมง เล่นประมาณ2 นาทีค่ะ สนุกไหม
สนุก
สนุก เด็กเล็กเล่นได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปหาหนูแย้มกัน gift shop
อ่า
ตรงนู้นหรือเปล่ายิ้ม gift shop เราเจอแย้มแล้ว ตอนนี้นะคะเรามาดูโชว์มายากล มาแล้ว เฮ้ย มาได้ไงอ่ะแย้ม เมื่อกี้ยังเห็นเป็นโล่งๆอยู่เลยอ่ะ โอ้โหเท่มากเลยอ่ะโล่งๆนะจับตาดูนะ มัดอยู่ข้างในค่ะ มัดยังไงอ่ะ เราดูโชว์มายากลเสร็จแล้วนะคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบตอนสุดท้าย
ใช่
ที่หายไปแล้วก็โผล่มาอีกทีหนึ่งนะคะ สนุกสนานมากๆเลย สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็มาได้นะคะ Chimelong Paradise เป็นสวนสนุกนะคะ แต่อย่ามาช่วงนี้นะทุกคน ช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคนเยอะมากเพราะเด็กๆจีนเขาปิดเทอมกันนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย